สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา รีวิวผักอบกรอบนะคะ อันนี้เพิ่งสั่งมาเลย สองร้อยห้าสิบกรัมนะถุงนี้ ราคา สองร้อยบาท นี่ค่ะให้ หยุด โอ้ ได้เยอะมาก
อ๋อ แล้วมา
ได้เยอะมากเลยทุกคน อันนี้ยังใส่ไม่หมดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ทุกคนคะ แกะมาแล้ว เดี๋ยวมีอะไรบ้างจะบอก กระเจี๊ยบ น่าจะมะเขือแหละ ใช่ไหม มะเขือลื่นใช่ไหม อันนี้เผือกนะคะ เผือก
ใครชอบ
อันนี้ กล้วย อันนี้มันม่วง ใช่ไหม ใช่ อันนี้แครอท แครอท มีอะไรอีก น่าจะแค่นี้ เอ้อ ขนุน ขนุนทอด เดี๋ยว เรามาชิมอะไรก่อนดี ชิมกระเจี๊ยบก่อนดีไหม
ชอบผม
อืม กรอบ ฟังสิ
หมูเป็นกินมันเหมือนกินแท้ หลอดเลยติกันนะ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกล้วย นี่กล้วยนะ
เอาตัวอย่างเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะพอละ
กล้วย แข็งนิดนึงแต่หวาน อืม อร่อย หวานมาก
หนึ่งนาที
อืม กล้วยใช้ได้เลยนะทุกคน
รอก่อน อีกหนึ่งนาที
ต่อไป แครอท แครอทก็กลิ่นแครอทมาเลย แต่กรอบ ขนุน เออ ขนุนแข็งอ่ะ <laughs>
ต้องเสีย
ขนุนก็จะมีความหวาน
ไปซื้อสองร้อยไปทำประมาณยี่สิบบาท
กรอบ
ยี่สิบบาทที่ทำขายได้เลย
อร่อยอยู่นะขนุนทุกคนมันหวาน อ่ะ ต่อนะคะ อันนี้ มันม่วง
อ๋อจะ ที่ทีก็แนวก็ยังสองที่ข่าวเนี่ย
กรอบมากทุกคน อืม มันม่วงก็หวาน อร่อย
แล้วก็เอาอะไร ใครจะไปอยู่
มีอะไรอีก
โลสองโล
มีแค่นี้
เออ
เออเผือก
ชอบ
เผือก ใครชอบเผือก
เออเหรอ
อืม เผือกก็อร่อย
เออมันแข็งโหดเพียง
กรอบ อ่ะพูด
แข็งโหดเพียง
อื ม
เออ อืม
ทุกคน ยังเหลือมันอีก ลืมบอก อันนี้มัน มันอะไรเนี่ย เหมือนเป็นไฟรายอันนี้ สรุปสรุปว่า อร่อยดี กรอบ หวาน มัน
เราอยาก มีอะไรที่อยาก
ใช้ได้ค่ะ สำหรับคนที่แบบว่า ไม่ชอบกินผัก เนาะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ กินง่ายมาก
ใช่ก็คือ
อ่า ทีนี้วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
ถึง ทางเพลงเลย
ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เนี่ยเดี๋ยว